กลับแล้ว
เมื่อฉันมาบ้านแม่ตอนเก้าโมงแต่งตัวแรงมากไปไหนอ่ะ
แต่งตัวเพราะว่าแต่งตัวกระทันหันเพราะชุดนี้มันอยู่ชุดที่หน้าเพราะเขาเรียกกระทันหัน
แต่งตัวเป็นสาวห้วยขวางสุด
ไม่ไม่ใช่แอมโคเชีย
ๆเอ็มบอกเป็น
แอมโคเชียเอาพายากอนพัทยา
ให้เอ็มเขาเทียเหรอ เป็นสาวห้วยขวางสุดๆแรงมาก
สาวห้วยขวางแล้วเดินกับเพื่อนแบบคิวอ่ะ
อ่ะอันนี้คือชุดนอนเหรอ
ชุดนอนค่ะ ชุดนอนมันมันนิ่มดีคิว
ถามจริง ได้นอนไหม
ได้สิคะ
ชุดนี้ได้นอนจริงเหรอ
คิวเข้าไปแล้วเดี๋ยวเธอจะตกรถ
อ่ะขอขอเต้นให้ดูหนึ่งรอบ
ไม่เดี๋ยวรอรอ music ของตัวเองแล้วก็รอท่าเต้นของตัวเอง
อ่ะตึงตึงตะตึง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 ตะตึงตึง ได้เท่านี้นะวันเนี้ย
ได้เท่านี้พอเพราะว่าหน้าก็ยังไม่ได้ทำมาคิวอย่าลงในอายเขา
เออ อายทำไมสวยจะตายดู
ยังไม่สวยเลยอ่ะ
หัวจะหลดเท้าใครต้านไหวอะดูเอวดูโพกเออ ดูเอว
อ๋อโอเค ตึงตึงอันนี้นะคะทำให้นมไม่ห้อย
อ่ะอ่ะเลย อ่ะอ่ะ
ทำให้นมไม่ห้อยแล้วแขนเล็กนะคะเห็นไหม
อ่ะยังไงยังไง
เห็นไหมนี่คือการบริหาร
อุ้ยทำได้ไงอะ
ร้อยหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่เทคนิคทำให้ไม่ต้องใส่เสื้อในนะคะ
เทคนิคการให้นม อุ้ย
นมขึ้นมาอยู่ถึง
แรงมากเดี๋ยว TikTok ปลิวไปละน่ากลัวมาก เออเออเออไม่จบไม่จบ
แล้วก็เสื้อกับเสื้อคลุมตัวเลยเนี่ยชีวิตเราขาสวยๆอ่ะเรามีขาเป็นอาวุธมีมีมีก้นเป็นอาวุธ
เออเออ เออเออเออไม่จบ
เราจะกลัวอะไรมีหน้าอกเป็นอาวุธ
เก้าโมงเช้าเออ
แค่เนี้ยเราก็กล้าแล้วอ่ะอ่ะ
เออหนูไปได้ยังอะ อวดเสร็จยังอวดหุ่นเสร็จยัง <laughs> อวดเสร็จยัง
เสร็จแล้วพอแล้วบ๊ายบาย
เอาพอแล้วบ๊ายบายเนาะ
Good morning how are you?
Good morning bye.
I'm fine.